ไม่ซื้อถือว่าพลาดรุ่นท็อป นานๆเข้ามาทีรถสวย สไตล์สปอร์ต ออปชั่นครบ จบที่คันนี้เลย สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกันกับผมเช่นเคยนะครับ นัดศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย 5 นะครับสำหรับ EP นี้นะครับรีวิวเป็นรถคันนี้เลยนะครับ Mazda CX-3 รุ่นท็อป 2.0 SP ปี 2018 เลยนะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 62,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ รถสวยพร้อมใช้งานมือเดียวป้ายแดงออกห้างเลยนะครับ ซื้อคันนี้ไปนะครับ คุ้มจริงๆนะครับ จากรถใหม่ป้ายแดงออกห้างมาถึง 1,83,000 บาทนะครับ กับราคาพิเศษนะครับ ขายถูกๆเพียง 619,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ซื้อคันนี้ไปนะครับ ประหยัดเงินจากรถใหม่ไปแล้วนะครับ ถึง 464,000 บาทเลยนะครับสำหรับโปรโมชั่นนะครับของ Mazda CX-3 คันนี้นะครับ ออกรถไม่ต้องใช้เงินนะครับ ผ่อนได้สูงสุดถึง 84 เดือนเลยนะครับ ออกง่ายไม่ต้องค้ำซื้อได้ทุกอาชีพนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทยนะครับ มีบริการส่งรถถึงที่นะครับ สำหรับ รถคันนี้นะครับ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับ ดูรถไม่เป็นก็ซื้อได้นะครับ นัดมีใบรับประกันการตรวจสภาพนะครับ จากบริษัทตรวจสภาพวันทูคาเลยนะครับ ว่ารถคันนี้นะครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำแน่นอนนะครับ เดี๋ยวนัดจะพาชมนะครับ ออปชั่นของเจ้า Mazda CX-3 รุ่นท็อปสุด 2.0 SP คันนี้ว่ามีออปชั่นอะไรบ้างนะครับ และรถสวยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวนัดจะพาชมออปชั่นของเจ้า Mazda CX-3 รุ่นท็อป 2.0 SP คันนี้นะครับ ว่ามีออปชั่นอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับ กันชนหน้านะครับ สีเดียวกันกับตัวรถนะครับ ด้านกระจังหน้านะครับ ตกแต่งด้วยคิ้วแบบโครเมียมนะครับ สไตล์สปอร์ตนะครับ Mazda นะครับ ระบบไฟหน้านะครับ เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ แบบซีนอนนะครับ พร้อมไฟหรี่แบบ LED เลยนะครับ โคมไฟหน้านะครับ เป็นโคมสีดำนะครับ ด้านในนะครับ ด้านล่างก็จะมีไฟตัดหมอกแล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ กันชนหน้านะครับ ตกแต่งด้วยลิ้นกันชนนะครับ สีดำนะครับ ให้ดูสวยงามนะครับ รถสวยพร้อมใช้งานครับ คันนี้ราคาสุดคุ้มนะครับ ไม่ซื้อถือว่าพลาดนะครับ ล้อแม็กนะครับ เป็นล้อแม็กอัลลอยนะครับ ขนาด 18 นิ้วนะครับ ระบบดิสเบรก ABS ดิสเบรก4ล้อเลยนะครับ ด้านซุ้มล้อนะครับ ทั้ง 4 ล้อนะครับ ตกแต่งด้วยคิ้วนะครับ สีดำขนาดใหญ่นะครับ ถัดมาด้านบนครับส่วนของกระจกมองข้างนะครับเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวแบบ LED เลยนะครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าและพับเก็บแบบไฟฟ้านะครับ มือเปิดประตูนะครับสีเดียวกันกับตัวรถนะครับทั้ง4ด้านนะครับ แต่คันนี้นะครับใส่ชุดครอบโครเมียมมานะครับให้ดูโดดเด่นนะครับ ประตูคู่หน้านะครับมีปุ่มกดปลดล็อกล็อกรถนะครับ กุญแจรีโมทแบบอัจฉริยะนะครับรุ่นนี้นะครับ ส่วนด้านข้างนะครับประตูนะครับหน้าหลังนะครับตกแต่งด้วยคิ้วนะครับ คิ้วประตูให้ดูโดดเด่นนะครับดีไซน์สปอร์ตนะครับมาพร้อมสเกิร์ตนะครับด้านข้างเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันต่อนะครับ ด้านฝาท้ายนะครับก็จะมีสปอยเลอร์หลังนะครับสีดำนะครับ มาพร้อมไฟเบรกดวงที่3นะครับแบบ LED เลยนะครับ เสาอากาศแบบครีบฉลามนะครับรุ่นนี้นะครับด้าน ฝาท้ายนะครับก็จะมีโลโก้นะครับ Mazda แบบโครเมียมนะครับแล้วก็จะมีตัว CX-3 นะครับแบบโครเมียมนะครับ ฝั่งขวามือนะครับก็จะมีนะครับโลโก้ Sky Active Technology นะครับ ด้านกันชนหลังนะครับตกแต่งด้วยลิ้นกันชนหลังนะครับมาพร้อมเซ็นเซอร์กะระยะถึง4ตำแหน่งเลยนะครับรุ่นท็อป 2.0 SP คันนี้นะครับ ก็จะมีไฟตัดหมอกหลังนะครับตรงลิ้นกันชนด้านหลังนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเลนกล้องนะครับส่องนะครับขณะถอยหลังนะครับ สวยจริงๆครับคันนี้ ระบบไฟท้ายนะครับเป็นไฟท้ายแบบ LED นะครับ รุ่นนี้นะครับเครื่องยนต์ 2.0 นะครับรองรับ E85 แล้วนะครับ สีแดงมุกจากโรงงานเลยนะครับคันนี้นะครับรถสวยพร้อมใช้งานนะครับเดี๋ยวเราไปดูออปชันด้านในกันต่อนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ภายในนะครับก็จะเป็นเบาะหนังนะครับเดินตะเข็บด้ายสีแดงนะครับเบาะหนังแท้จากโรงงานเลยนะครับ ภายในดีไซน์สปอร์ตนะครับ เนี่ยนะครับอันนี้ ด้านหลังนะครับผู้โดยสารด้านหลังนะครับสวยนะครับ คุ้มจริงๆนะครับคันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านแผงประตูนะครับ ตกแต่งด้วยหนังนะครับคันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูออปชั่นฝั่งคนขับกันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ รุ่นท็อปนานๆจะเข้ามาทีนะครับ ตัว Mazda CX-3 นะครับคันนี้นะครับสวยจริงนะครับ ภายในสะอาดเหมือนรถใหม่นะครับหรูหรานะครับดีไซน์สปอร์ตนะครับ ด้านแผงประตูนะครับ ตรงสวิตช์กดกระจกนะครับ ทั้ง 4 ด้านนะครับ ตกแต่งด้วยลาย Kevlar นะครับ ด้านข้างก็ตกแต่งด้วยหนังสีดำและสีแดงนะครับ ให้ดูดีไซน์สปอร์ตนะครับ เดี๋ยวเรามาดูออปชั่นฝั่งคนขับกันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เบาะคนขับนะครับ สามารถปรับสูงต่ำได้นะครับ พวงมาลัยหุ้มหนังแท้นะครับ มาพร้อม multifunction นะครับ แล้วก็ cruise control นะครับ สามารถนะครับ ลูกค้าสามารถนะครับ กดปุ่มนะครับ ควบคุมตรงนี้ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรับโทรศัพท์นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ สั่งการด้วยเสียง Siri นะครับ ฝั่งขวามือนะครับ ก็จะเป็นนะครับ cruise control นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ระบบนะครับ บังคับออกนอกเลนนะครับ ตรงนี้นะครับ ปรับโหมดได้นะครับ ปรับโหมดเรือนไมล์นะครับว่าลูกค้านะครับ trip A trip B ได้ตรงนี้เลยนะครับ ส่วนเลขไมล์นะครับคันนี้อยู่ที่ 62,408 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ไมล์แท้ไม่มีกอรถมือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับ รุ่นท็อปนะครับ สามารถปรับเปลี่ยนเกียร์นะครับ ตรงพวงมาลัยได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ paddle shift นะครับ สามารถปรับเปลี่ยนเกียร์ได้เลยนะครับ ส่วนเครื่องเล่นนะครับ มาพร้อมหน้าจอทัชสกรีนนะครับ รองรับวิทยุ CD MP3 AUX USB นะครับ ระบบนำทาง Navigator นะครับ แล้วก็ระบบเชื่อมต่อนะครับบลูทูธนะครับ ขณะถอยนะครับก็จะโชว์นะครับ ตรงหน้าจอนะครับ พร้อมเซ็นเซอร์นะครับ ระบบแอร์นะครับ เป็นแอร์ออโต้นะครับ รุ่นท็อปนะครับ เป็นแอร์ออโต้เลยนะครับ คอนโซลเกียร์นะครับ ตกแต่งด้วย Kevlar นะครับ พร้อมหนังสีแดงนะครับ ด้านข้างนะครับ ระบบเกียร์แบบอัตโนมัตินะครับ สามารถปรับ โหมดนะครับ อยากขับโหมดสปอร์ตนะครับ สามารถกดปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับ ลูกค้า ส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นสวิตช์ควบคุมเครื่องเล่นนะครับ หน้าจอนะครับ ลูกค้าสามารถนะครับ ปรับเปลี่ยน ตรงนี้ได้เลยนะครับ รุ่นท็อปนะครับ 2.0 SP นะครับ ระบบ Airbag นะครับ ถุงลมนิรภัยถึง 4 ใบเลยนะครับ ด้านหน้า 2 นะครับ ด้านข้างอีก 2 นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นนะครับสวิตช์นะครับ ระบบ iStop นะครับ ระบบบังคับออกนอกเลนนะครับ ระบบการลื่นไถลระบบการทรงตัวนะครับ ล็อกการทรงตัวนะครับ ภายในสวยจริงๆนะครับ รุ่นท็อปนะครับ ดีไซน์สปอร์ต นานๆเข้ามาทีนะครับ สนใจคันนี้สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ลูกค้า ภายในก็จะประมาณนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจ Mazda CX-3 คันนี้นะครับ สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับ ที่นี่เราเปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับ ก่อนจากกันไป EP นี้นะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อลูกค้าจะได้ไม่พลาดรีวิวรถของทางโชว์รูมเรานะครับ และติดตามนัดได้ใน EP หน้านะครับ ว่านัดจะนำรถรุ่นไหนนะครับ มารีวิวกันนะครับสำหรับ EP นี้นัดลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ